หุ้นเด่นนะครับ หุ้นเด่นประจำวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมวันนี้เราเลือก เอ่อ หุ้นในกลุ่มอาหารมาจริงๆก็เกี่ยวข้องกับการบริโภคแหละ
อืม
ก็เข้าธีม เอ่อ การลงทุนของเราก็คือเลือกตัว เอ็ม เค Suki มานะครับ เพราะว่าเราคิดว่ากำไรไตรมาสที่สองเนี่ยจะเรียกว่ากำไรไม่ได้เพราะว่าขาดทุน
ค่ะ
นะครับ เอ่อขาดทุน
เพราะว่าเจอไปหลายอย่างเหลือเกิน
ใช่
ทั้งปิดร้าน Delivery เนี่ยมาชดเชยไม่ได้หรอก แล้วก็ทั้งแบกภาระ
เปิดร้านแล้วก็ให้นั่งได้โต๊ะละคนช่วงแรก
อ่าเออ
ก็กระทบอยู่ดี
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ย ผ่านไปหมดแล้วในไตรมาสที่สองนะไตรมาสสามเนี่ยเรากลับไปนั่งกินกันได้ปกติแล้วทำให้ตัว
ค่ะ
Same Store Sale เนี่ยถึงแม้ว่าจะยังติดลบอยู่แต่ว่าติดลบน้อยกว่าไตรมาสที่สองมากนะครับ
ติดลบนี่คือเทียบกัน year on year เนาะเทียบกับไตรมาสสามของปีที่แล้วยังไงก็ติดลบอยู่แล้วแต่ว่าถ้าพูดถึงการติดลบไตรมาสสองกับไตรมาสสามเนี่ยไตรมาสสามติดลบน้อยกว่าไตรมาสสอง
ใช่ครับ อืม ครับ
เยอะเลยนะคะซึ่ง
ไตรมาสสองเนี่ยลบไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะ
ไตรมาสสามเนี่ยเหลือประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อันนี้เฉลี่ยเฉลี่ยทุกแบรนด์นะ เพราะเขามีทั้งยาโยอิ
ใช่ครับใช่ครับ
มี เอ็ม เค สุกี้ มีแหลมเจริญอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งวันนี้ก็ค่อยๆดี คือถ้าดู quarter on quarter month month on month อย่างเงี้ยจะค่อยๆแบบ
อันนั้นโต
โตค่ะ โตดีขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากภาพรายได้ที่เริ่มฟื้นตัว Same Store Sales Growth ที่ติดลบน้อยลงเนี่ย เอ่อ เราคาดว่า M เนี่ยน่าจะสามารถพลิกมามีกำไรได้บางๆในไตรมาสที่สาม อาจจะยังไม่ได้กำไรแบบกลับมาเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าพลิกมามีกำไรได้ แล้วก็ไตรมาสที่สี่เนี่ยเราคิดว่าสถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นไปอีกนะ Same Store Sales Growth น่าจะติดลบน้อยลงอีก
อืม ค่ะ
นะครับ ถ้ามี เอ่อ นักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มเข้ามาในช่วง เอ่อ ไตรมาสที่สี่เนี่ยก็อาจจะเป็นแรงหนุน
ก็เข้ามาหนุนกัน ค่ะ
ใช่นะครับ เพราะฉะนั้น คิว สี่ เนี่ยกำไรน่าจะกลับมาดีขึ้นต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ เอ่อ ถ้ามีมาตรการกระตุ้นชิมช็อปใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ซึ่งมีโอกาสสูงเลยแหละ ที่จะมีในช่วงปลายปีเนี่ย
ค่ะ
ก็จะหนุนกลุ่มค้าปลีกกลุ่มอาหารเครื่องดื่มเช่นกันนะครับ
ค่ะอาหาร
ดังนั้นกำไรเราคิดว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ ผิดปกตินะครับ ก็คือกำไรจะลดลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาพทั้งปี แต่ว่าปีหน้าเนี่ยจะกลับมาโตได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่คือที่เราคาดการไว้ ก็คือกำไรของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะกลับมาใกล้เคียงกับกำไรปี
กับปี สองพันสิบเก้า คือปีนี้จะเป็นปีแบบเป็นเป็นหลุมเป็นตัว
ใช่
V อันนี้คือ
ใช่ครับ
คือถ้าพอดกราฟมันก็จะเป็นหลุมตรงเนี้ยตรงตัว V ตรงนี้จริงๆ แต่ว่าที่แนะนำวันนี้ก็คือแนะนำในจุดที่เขาผ่าน bottom ใช่แล้วก็กลับมา
อ่า turnaround
turnaround
ครับผม ส่วนจุดแข็งก็คือฐานะการเงินเนี่ยต้องบอกว่าดีมาก ไม่มีหนี้ที่มีดอกเบี้ยเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเป็นบวกยังไง เป็นบวกก็คือตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะ suffer แล้วก็เอ่อน่าจะมีแบบ ดีลค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับ
คือแบบไปไม่ไหวไปต่อไม่ไหวอย่างเงี้ยไหมคะ
ใช่ แล้วก็อาจจะเสนอขาย
อืม
กิจการตัวเอง ซึ่งมันก็เป็นโอกาสสำหรับคนที่มีฐานะการเงินที่พร้อม
ค่ะ
นะครับ ก็เปิดโอกาสเหมือนกันสำหรับตัว M นะครับสำหรับราคาเป้าหมายของตัว เอ็ม เค Suki เนี่ยเราให้ไว้ที่ เจ็ดสิบเอ็ด บาท เป็นราคาเป้าหมายปีหน้านะครับ ก็เป็นราคาที่สะท้อนการ turnaround เลยนะ ว่าปีหน้ากำไรจะกลับมาเท่าปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็เลือกเป็นหุ้นเด่นวันนี้นะครับสำหรับตัว
ค่ะ
M ครับผม ครับวันนี้